สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะมาถอนนะครับ ถอนเหรียญไลท์คอยนะครับ ที่ผมขุดนะครับผมมาสักพักหนึ่งก็คือนานเหมือนกันแหละ ก็เป็นเว็บไซต์นะครับ ขุดบนคลาวด์มีให้ขุดอยู่5เหรียญนะครับ เว็บไซต์นี้ชื่อ bitland Pro นะครับ bitlandpro.com เอ้ย bitland.pro นะครับ ก็มาเริ่มกันถอนเลยนะครับ กดบวกนะครับผม ไปที่ถอน จากนั้นก็เลือกนะครับ เหรียญที่เราจะถอน ก็มันจะโดนหักนะครับท่านผู้ชม หักค่าธรรมเนียม เหรียญที่ผมจะได้คือ 0.03 ไลท์คอยนะครับ ตรงนี้เราใส่กระเป๋านะครับ กดวางตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดถอนนะครับ ก็ตรวจนะครับ ถูกต้องไหมกดถอนนะครับ ผ่านไปประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีประมาณนี้ครับผม ประมาณ 15 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาขุดด็อกไปดูครับ อันนี้สัญลักษณ์นี้เหมือนจ่ายแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปดูที่อีเมลนะครับ Bitkub ส่งมานะครับ นี่ครับ มีการฝากเข้า ข้างบนสุดเลยครับท่านผู้ชมครับ 0.03054142 นะครับ ก็เว็บไซต์นี้ ถอนได้จริงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมยังไม่ได้ลงทุนเลยนะ ยังไม่ได้ลงทุนคือขุดฟรีมาตลอดเลยนะครับ เว็บไซต์นี้ผมก็ได้ทำรีวิวครับให้นานแล้วครับ ประมาณนักเดือนประมาณเดือน2เดือนประมาณนี้ครับผม ก็ใครจะสมัครครับก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ วิธีสมัครก็จะ อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมไปก่อนแล้วครับผมอย่าลืมครับผมกดถูกใจกดติดตามให้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ